ครับสวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ไหนลูก
วัดอะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้
วัดทุ่งเศรษฐี
โอ้
มาเลย เดินตามมา
ด้วย
ใช่
มีหมาด้วยนะ
วัดทุ่งเศรษฐีอยู่ที่บ้านคำไฮ อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
พายุข้างล่างหน่อย
นี่ โอ้ดูบริเวณพื้นที่ใหญ่มากลูก นี่ฮะ อันนี้เราเข้ามาเนี่ยก็จะมี
ศาลาน้อมบุญ
ศาลาน้อมบุญ เอาไว้เป็นที่ทำบุญนะ สามารถบริจาคได้มีตู้ ปันบุญปันสุขด้วย ไหนดูซิมีอะไรบ้างเดี๋ยวหน้ามาดูซิ นี่ เขาเพิ่ง ทอดมหากฐินเสร็จเอง
ข้างในมีอะไรบ้าง
ที่นี่ก็จะมีมหารัตนเจดีย์ศรีไตรโลกธาตุ โอ้นี่นะฮะ
มีเรือนพักอะไรด้วย
ตรงไหน ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน หมายเลขอะไร
เลขหนึ่ง
เลขหนึ่งอ๋อ โอเค นี่ตอนนี้เราอยู่หมายเลขเก้าจ้า
ศาลาน้อมบุญ
นี่ศาลาน้อมบุญครับ นี่มาแล้ว นี่ไปะเดี๋ยวเราจะเดิน
ภาษา
เข้าไปดู
แปด แปดคือ
มหาเจดีย์แห่งสามโลกธาตุมา นี่ฮะ โอ้ที่นี่สวยงามมากครับ นี่ก็จะมีการจัด พื้นที่บริบทสวยงามมาก โอ้ นี่ฮะ อันนี้อะไรไหนมาดูฝั่งนี้หน่อยสิ เดี๋ยวหน้ามาดูฝั่งนี้ลูก โอ้อันนี้เขาเป็น ทำเป็นเหมือนน้ำตกอะ โอ้ สวยงามเลย นี่ โอ้ สวยงามมากฮะ ทำเป็นเหมือนน้ำตก นี่ บริบท เย็นตาเย็นใจมาก มานั่งถ่ายภาพได้ลูก สวยงามเลยตรงนี้
จะมีงานไงเขามีการ
ไปตรงนั้นไหมอ่ะ
อืม เขาเขาเพิ่งมีงานเสร็จหรือเปล่า งานเพิ่งเสร็จ เอาเหรอ โอเค แม่ นี่ทางนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวน่าดู ฝั่งนี้ก็จะเป็น ห้องน้ำ ห้องสุขา เอาดูประวัตินิดนึง นี่ฮะ ความเป็นมาของวัดทุ่งเศรษฐีเริ่มเมื่อหลวงตาท่านเที่ยวไปมาในจังหวัดต่างๆทางภาคอีสานอยู่หลายปี ช่วยเหลือพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ในสายพระกรรมฐานของพระอาจารย์ใหญ่หลวงปู่มั่นภูริทัตโตเป็นส่วนใหญ่ นี่ฮะ ซึ่ง อันนี้ก็เป็น ประวัตินะฮะ ก็ถ้าใครอยากที่จะดูประวัติอย่างละเอียดก็เข้าไปศึกษาเพิ่มเติมได้ ที่นี่มีอะไรบ้างนะ มีมหารัตนเจดีย์ไตรโลกธาตุ มีมณฑปมณฑปองค์ปฐม พระพุทธนีละ
ดึงขึ้นขึ้น
วันโนคีโลซับยุดม แล้วก็มีสวนนรก รูปปั้นพญานาค แท่นแว่นฟ้าจุฬามณีและนาคเจดีย์ศรีนาคิน แล้วก็มีเสนาเสนาสนะอื่นๆด้วยไป โอ้ ประวัติน่าสนใจมาก นั้นใครที่ อยากเข้าไปดูประวัติก็เข้าไปศึกษาเพิ่มเติมได้เนาะไปเดี๋ยวหน้ามาแล้ว โอ้ นี่มีนักท่องเที่ยว อืม โอ้ฝั่งนี้ก็จะเป็น สระน้ำ สระน้ำใหญ่เลย อืม เป็น แต่ก็ห้ามปล่อยปลานะฮะนี่สระน้ำใหญ่ นี่ตรงนี้ตอนกลางคืนมันจะเหมือนถ้าเราเดินมาน่าจะมีไฟเนาะสว่างขึ้น
ทำมาคืนนะ
ฮะ อะไรฮะลูก
มันคือ
ใช่มันจะมีแสงไฟไง นี่ นี่ตรงนี้ก็จะมีตู้ หยอดครับ มี สังฆทานภิกษุอาพาธค่าน้ำค่าไฟ น้ำปานะและภัตตาหาร ลดทุกข์บำรุงสุขทำบุญวิหารทานทุนการศึกษาพระสงฆ์สามเณรชำระหนี้สงฆ์หนี้กรรม นายเวรนะฮะตรงนี้เดี๋ยวหน้าดู หนูจะทำบุญไว้ลูกหยอดเลยโอเคไหม
หมดอ่ะ
หยอดได้ตรงเนี้ยถ้าเราอยากจะทำบุญก็หยอดได้ไงจ๊ะ ได้เหมือนกัน โอ้นี่สวยมากเลยลูก สวยมากเลยนี่ตรงเนี้ย เนี่ยมานั่งตรงนี้ก็ได้นั่งแล้วก็ถ่าย เออสวยงามเลย นี่ฮะ โอ้อลังการมาก นี่ครับที่นี่ก็จะมีการสวดมนต์ ทุกวันพระเพิ่มบารมีสร้างบุญกุศลแก่ตนเองเริ่มเก้าสิบ สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไป โอ้สุดยอดมากครับ นี่ โอ้ฝั่งนี้เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้นิดนึง ฝั่งนี้ก็จะเป็น อะไรเอ่ยเป็นสระฮะเป็นสระน้ำเหมือนกันเหมือนมีสระน้ำรอบ มหารัตนเจดีย์เลยนะฮะนี่ฮะ โอ้สวยงามมาก เดี๋ยวเราจะเข้าไปดู นี่ จ๋า ฮะไปเข้าไปเลยให้มาถ่ายภาพให้ก่อนไหมล่ะ อืมถ่ายตัวนี้แหละลูกสวยโอ้สวยงามมากเลยเนี่ยดูฮะ มีกี่ชั้น นี่เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูฮะว่ามีบันไดเท่าไหร่ เยี่ยมเลย โอ้สวยงามมากเลยไปเร็วเห็นไหมล่ะ เขามีโคมนะนี่เห็นไหมโคมสวยงามเลยเนาะ นี่โอ้ สวยเลยเข้าไป
หนูยกเสื้อขึ้นก็เลยโชว์สะดือเลย
<laughs> โอเค เดินสวยๆ นี่ ไปแล้ว โอ้ สวยงามเลยเนาะใหญ่มากอะดู
มีหมามาเฝ้าด้วยนะ
ฮะ
มีหมามาเฝ้าด้วยนะ
จริงเหรอ
เดี๋ยวเผื่อโจรมาเอา
โอ้สุดยอดเลยอะ สวยงามมาก โอ้ เนี่ยโอ้ <laughs> เป็นอะไรคะคุณหนู <laughs> มีใครเห็นใช่ไหม นี่ ไป อันนี้เป็นที่วางรองเท้าจ้า มาเอารองเท้ามาวางไว้ชั้น
ที่วางไว้ตรงนี้ได้ไหม
ได้ วางข้างในก็ได้ มา เดี๋ยวเราจะเข้าไป ข้างหน้าจะมีพญานาค นี่ฮะ รูปปั้นพญานาคสีขาว โอ้ สวยงามมากฮะ ถ้าดูจากลักษณะของพญานาคจะเห็นว่าพญานาคเนี่ย มีการอะไรฮะนี่ มีการกลืนกันนะเนี่ย โอ้ ทางด้านหลังเนี่ย จะมีอะไรเอ่ย โอ้ จะมีเหมือนสิงห์อ่ะ กระโดดกัดหางพญานาค มีเด็กน้อยดึง โอ้ โอ้ สวยงามนะ นี่เดี๋ยวนะ
มีบัวด้วย
ใช่ มีบัวสวยงามเลย
เขาบอกว่าพี่บัวขึ้นไปว่าเรียนเก่ง
จริงเหรอ โอ้ อันนี้เป็น
บัวพ้นน้ำอันได้ยืดตรงสาระตรงสะพาน
ท้าว
แต่ตรงนี้สวย
ไปตรงสะพานแล้ว
วิรุณปัก ท้าววิรูปัก
ลงเพลงใช่ไหมอย่างนั้นทำสำรวมนะคะ
มีฝั่งนี้ สวยหน่อยเขาทำสวยๆหน่อยเลย โอ้ นี่ฮะ สวยงาม โอ้ เย็นสบายมาก ลมนี่พัดเปลวความเย็นของน้ำในสระนะฮะ มากระทบใบหน้า ทำให้รู้สึกว่าเย็นมาก นี่ฮะ ฝั่งหนึ่งครับ โอ้ สวยงาม นี่มีกล้องด้วย อันนี้ก็จะเป็นบันไดอีกฝั่งหนึ่งฮะ เรามองลงไปก็จะมีสระน้ำ มองเห็นสระน้ำ โอ้ สวยงาม นี่มีการปลูกดอกไม้รอบๆ นี่ แล้วก็จะมีบัว โอ้ สวยงามฮะ อันนี้เป็นท้าวเวสสุวรรณ มุมนี้นะฮะ จะเป็นรูปปั้นท้าวเวสสุวรรณ
มาลองเข้าไปไหม
เข้าไปไหว้ได้ลูกไปเลย เข้าไปไหว้เลยไปได้
มาไปเข้าไปได้กัน
ได้
โอ้ย
นะ
ตกหลุม
นี่จะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะ นี่ให้ดู นี่ก็จะมีรูปหลวงตาอ๋อย เทพฤทธิ์ด้ามแดงด้วย นี่ฮะ ไหว้เลยขอพรเลยลูก สาธุ สาธุ สวยงามมากครับ อันนี้เราถ่ายให้เห็น เจดีย์ครับ โอ้สวยงามมากนี่ตอนนี้แดดออก ทำให้เห็น ความ เจิดจรัส ความสวยงามของ มหา รัตนเจดีย์ฮะนี่สวยงามมาก นี่ เดี๋ยวหน้ามันมีห้องบาดาลด้วยลูก มีห้องบาดาลมีสะพานด้วยนะเนี่ยเหมือนสะพานแขวนอ่ะ เดี๋ยว ฝั่งนี้ นี่ อันนี้มันจะเป็น อ๋อ คล้ายคล้ายเป็น สะพานอุดมทรัพย์โอ้อันนี้คือคล้ายๆเรียก ทรัพย์ เรียกเงินทองนะฮะผ่านข้ามสะพานนี้โอ้สวยงามนะ นี่ฮะ เดี๋ยวเราลงไปดูนิดนึง ครับ ลงมาลงมาลงมา ร้อนนิดนึง เพราะว่าถอดรองเท้าไว้ข้างนอก โอ้นี่ฮะดูครับสวยงามเลย นี่ มองออกไปซ้ายขวา ก็จะมี น้ำ รอบๆนี่ เนี่ยเรามองขึ้นไปด้านบน นี่ฮะ ก็จะเห็นอีกมุมหนึ่งของ มหาธาตุรัตนเจดีย์ครับเดี๋ยวเราขึ้นไป เดี๋ยวเราจะลงไป ข้างล่างเพราะว่า ข้างล่างเนี่ยจะเป็น เหมือน ห้องบาดาลนะ ไปเราลงไปข้างล่างลูก อันนี้จะเป็น ห้อง ปริศนาธรรมไปลงไป มาลงไปเลย
สร้าง
อืม ไปลงไปครับลงไปแล้ว
คนละเยอะ
อืม อันนี้จะเป็นห้องบาดาล ดูสิเปิดเข้าไปได้ไหม
อะไรนะ
ได้ โอ้มาเข้ามาได้ค่ะ นี่
มามามา
มาแล้วนี่เข้ามาแล้วมา ที่นี่จะเป็นปริศนาธรรมไปลงไปนะ มาเลยครับ นี่ที่นี่เงียบมากเลย มันจะเป็นห้องบาดาลที่ห้องข้างล่าง จริงๆน้ำจะ น้ำนี่ คือข้างนอกจะเป็นน้ำขังไว้นะ นี่ฮะ โอ้ นี่อันนี้จะเป็นประวัติของมหา รัตน เจดีย์ครับมหาธาตุรัตนเจดีย์นี่ก็จะมีรูปปั้น มีรูปปั้นหลวงพ่อครับ โอ้ โอ้มีตะขาบมีงูด้วยมีเงินมีทองฮะมีทรัพย์สมบัติ จ้ะ นี่ฮะ นี่โลภะ โอ้ นี่ ไปเดี๋ยวเราเดินดูภาพ ภาพจะเป็นปริศนาธรรมนะครับนี่เรามาดูฮะ ใช่ เกิดนี่ไง เป็นภาพเกิด เกิดเมาในวัฏสงสารเนี่ยจะเป็นแบบนี้ เนี่ยเห็นไหม มีควายด้วยมีลูกควายกินนม ใช่ วัฏสงสาร ใช่ อืม เนี่ยเทวรูปหรือเทวทูตที่หนึ่ง รูปเด็กทารกแทนความเกิดเนี่ยนี่เป็นเทวทูตทั้งสี่ นี่ฮะ อันนี้จะเป็น ไม่ประมาทในความดีพุทธะอยู่ในตัวท่าน เนี่ยนั่งสมาธิ อืมเป็นนั่งสมาธิอย่างเงี้ย อ่ะนั่งดูที่โลกเออ นั่งหลับตาด้วยอธิษฐานจิตด้วยนะ เลย เรามาดูภาพที่สองกันครับ ภาพที่สองก็จะเป็นแก เมาในวัยฮะนี่ก็จะเป็นภาพ เดี๋ยวเรามาดูภาพ เป็นปริศนาธรรม มีเกิดแล้วก็มีแก่ นี่ฮะ แก่ ลักษณะแบบนี้ เทวทูตที่สี่รูปผู้เฒ่าแทนความแก่นี่ฮะ ก็จะเป็น เกิดแก่ไหมเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเกิดมาแล้วก็ เริ่มที่จะเป็น เด็กน้อยแล้วก็แก่ มาเร็วมาต่อมาดูภาพที่สามเร็ว อันนี้เจ็บเมาในความไม่มีโรคไม่มีโรคนะฮะนี่ โอ้ นี่ สวยงามมาก สวยงามเลย นะฮะเทวทูตที่สามรูปคนป่วยแทนความเจ็บไข้ได้ป่วย ไล่มาตามลำดับครับ ไม่ประมาทในอกุศลนี่นั่งสมาธิแล้ว นะครับพุทธะอยู่ในตัวท่าน นี่ฮะสวยงามมาก สุดท้าย อันนี้จะเป็นภาพอะไรเอ่ย ตายฮะนี่ตายเมาในความมีชีวิต เดี๋ยวเรามาดูภาพสัญลักษณ์กัน เป็นปริศนาธรรม นี่ฮะ ใช่ เป็นภาพ เป็นแบบนี้ นี่ฮะตายไปฮะ ไม่รักษาศีลห้าเป็นเทวทูตที่สี่รูปคนตายแทนความตายครับ ไปลุกไปแล้วจะไปดูก่อนแล้วดูยัง ตายไงเกิดแก่เจ็บตายนะ
มันก็เปิดประตูได้ไหม
ใช่มาแล้ว รู้สึกอบอ้าวลุกมาแล้ว นี่ฮะ มันจะอบอ้าวนิดหนึ่งเนาะห้องนี้เนาะ โอ้นี่ดูเขาทำนี่สวยงามมาก โอ้สวยงามเลย ปึ๊บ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  ไปเปิดประตู ได้ไหม ออกไปฮะ
เอออากาศดี
เออ อยู่ข้างในมันอบอ้าวนิดหนึ่งเนาะ
ตรงนั้นเราเพิ่งมาใช่ไหม
ใช่ออกไปเลยครับเร็ว
โอ้เดี๋ยวทำบุญหน่อยก็เท้าอะไรกัน
นี่เท้าอะไร เท้า ทัตตรัตหรือเปล่า
ห้ามลง
ห้ามลงสระบัว
ไม่กลัวจะนั่งกระโดดโชว์
ไปนี่
อะไรไม่ได้ไม่ชอบ
นี่จะเป็นเท้า เท้าทัตต รถนะครับ นี่ เปิดดูนิดหนึ่ง นี่ฮะมีลักษณะเป็นแบบนี้นี่
ไม่ได้
ได้
หนูอยาก
แต่ว่า รู้สึกร้อนนิดหนึ่งลูก โอ้นี่ ดูจากฝั่งนี้ก็สวยงามมากไป เร็ว เราจะได้ขึ้นไปชั้น ที่
กล้าที่สุด
สองกัน ไปฝั่งนี้ก่อนมา มาเดินมาฝั่งนี้เลย
เยอะมาก
นี่ฮะ โอ้กำลังสร้าง เสนาสนวัตถุเยอะเลยเนาะ โอ้เยอะเลยครับเนี่ยดูฮะอีกมุมหนึ่ง สวยงามเลย อันนี้มานี่คือ ท้าววิรุณหก
ถ้าติดป้ายว่าอะไร
ท้าววิรุณหก
ห้าม
ห้ามเปิดโอ้
เปิด ประ
ประตูชำรุดไงลูกเออใช่
ห้ามเปิดประตูชำรุด
แสดงว่าประตูชำรุดนี่เป็น
มันพังเหรอ
ใช่ใช่ ชำรุดก็คือพัง วิรุณหกไปเดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นสองกัน
ไม่รู้
มาเร็ว
สายไฟมันก็หมด
จ้ามาเร็วขึ้นมาชั้นสองหนึ่ง สามสี่ห้าหกเจ็ด
หนึ่งสองสาม
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
ห้าหก
เจ็ด
ห้า เจ็ด
เยอะค่ะ
สิบเจ็ดเลยเนาะ
เยอะเลยเหรอ
อืม โอ้นี่ภาพอะไรนี่ มหารัตนเจ
ภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยแล้วก็ภาษาจีน
ดีย์ศรีไตรโลกธาตุ สถาปนประกาศ
ทำแบบนี้เลย จิตใจ
อืม
มันสวยอะมันไม่ใช่จิ๊กซอว์
โอ้ทำสวย เขาติดกระเบื้องแล้วเห็นไหมนี่ก็เป็นกระเบื้องนะ อืม
หนูก็คิดว่าขนม
กระเบื้องอ่ะ โอ้ตรงนี้เย็นมากเลย
จริง
ใช่เย็นเลย
หนูไม่อยากลงไป
ใช่ ลมเย็นน่ะ อันนี้เขาปิด ปิดอันนี้ด้วยเพราะว่ากลัว ใช่ไหม
โอ้ย
อืม กลัวนกจะเข้าไปไง โอ้นี่เป็นศาลาริมน้ำเนาะพูดถึงเนาะ
มันก็เลยเห็นเลย
ดูศาลาริมน้ำใหญ่เลยอ่ะ
มองไม่เห็น
เขากำลังสร้างอยู่
น้ำมันมันก็อยู่นี่
มาดูฝั่งนี้ก็ได้ โอ้โหประตูใหญ่เลย
มาออก
คนจะข้างนอก
โอ้โหในด้านในลูก มาเร็ว อ่า นี่เดี๋ยวป๋าเดินดูรอบๆก่อนนะ อืม นี่บทที่สี่แนวคิดและรหัส สนัยในงานสถาปัตยกรรมและงานตกแต่งมหารัตนเจดีย์ นี่นะ โอ้ โอ้อันนี้มันเขากัดกระจกเป็นรูป ต่างๆฮะน่าสนใจ ดูสวยงามมาก นี่บทที่สองความเป็นมาของวัดและมหารัตนเจดีย์ศรีไตรโลกธาตุนี่เป็นประวัตินะฮะความเป็นมา อันนี้คือบทที่หนึ่งโอ้ นี่ครับบทที่หนึ่งก็จะเป็น ผู้สถาปนาวัด นี่ฮะอันนี้เป็นประวัตินะ นี่ฮะ โอ้สุดยอดมากครับเป็นประวัติที่น่าสนใจ นี่เป็นพระพุทธรูปองค์ดำนะฮะ เดี๋ยวเราเดินดูรอบๆก่อนก่อนที่เราจะ กราบไหว้ขอพรนะ อันนี้อะไรเอ่ย อานิสงส์ในการสร้าง เจดีย์นะ นี่จะเป็น ผู้ที่ร่วมบริจาค สร้างเจดีย์นะฮะ นี่เป็น องค์พระพุทธมา พระพุทธองค์กลางล่างนะ ยอดเลยฮะ อืมหยอดทำบุญหรือยังลูก หยอดแล้วนี่คือวัดนะฮะ อืม อันนี้จะเป็นภาพด้านหน้านะฮะ สวยงามเลยครับ